ทักทายค่ะเพื่อนๆ มีเพื่อนๆคนไหนชอบทานขนมปังตุรกีเหมือนเราบ้างคะ เราเป็นสะใภ้สวีเดน แต่ชอบทานขนมปังตุรกีมากค่ะ
ฉันสับสน
ขนมปังตุรกีจะมีความนุ่มหอมจากงาขาว
บนทางความฝัน และฉันจะไปอย่างไรให้ถึง
และก็ทำง่ายด้วยค่ะ มาดูวิธีทำกันเลย
แสงดวงดาวยังคอยตราตรึง
ต้องบอกก่อนนะคะว่าสูตรนี้เราได้มาจากเว็บไซต์ของตุรกีค่ะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ
ยิ่งหวนคำนึงให้ฉันคิดถึงบ้าง
ส่วนผสมทุกอย่างที่เพื่อนๆเห็นคือเราชั่งแล้วก็เตรียมเอาไว้แล้วนะคะ
ภาพภูเขา ค่อยๆเลือนหาย
ส่วนผสมทุกอย่างที่ทำขนมปังจะต้องชั่งทุกอย่างนะคะเพื่อความเป๊ะและก็การผสมจะได้ไม่เละหรือเหลวเกินไปค่ะ
ยังเป็นเครื่องหมายว่าฉันมาไกลเกิน จึงได้หวนภาพเก่าเดิมเดิมมาคอยซ้ำเติมว่า
ขั้นตอนแรกนะคะให้เทนมแล้วก็น้ำอุ่นใส่ลงไปเสร็จแล้วก็
เวลา
ใส่น้ำตาลแล้วก็ยีสต์ลงไปคนให้เข้ากันค่ะ จากนี้ก็พักทิ้งเอาไว้นะคะรอให้ยีสต์ขึ้นตัวค่ะ
ไม่เหมือนเดิม
พอยีสต์ขึ้นตัวเสร็จแล้วนะคะเราก็จะค่อยๆผสมแป้งนะคะ
อู่เคยนอน ก็ลาร้าง
สูตรนี้ไม่ต้องนวดนะคะ
ช่วงวัยเยาว์
แค่ผสมแป้งให้เข้ากันก็พอ
เคยพ้นผ่าน
แต่เราจะใช้เครื่องช่วยผสมนิดหน่อยค่ะ
ทุกสิ่งเปลี่ยนผันตามกาลเวลา
เครื่องจะช่วยตีเบาๆเพื่อที่จะให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี จากนั้นเราก็จะพักแป้งเอาไว้ที่
เพื่อนของฉันค่อยๆลาหายปู่ย่าตายายก็เริ่มตายจากกัน
สี่สิบห้านาทีค่ะ โดยใช้พลาสติกแรปเอาไว้แล้วก็ผ้าคลุมอีกทีนะคะ
ตอนเด็กน้อยเคยพูดเล่นกัน
หลังจากที่พักแป้งแล้วแป้งก็ขึ้นเท่าตัวนะคะจากนั้นเราก็มาไล่ลมออกจากแป้งค่ะ
เล่าเรื่องความฝันว่าอยากเป็นอะไร
การไล่ลมก็สำคัญนะคะ
บางคนนั้นก็อยากเป็นหมอ
ไล่ลมออกจากแป้งเสร็จแล้วเราจะทำการ ขึ้นรูปค่ะ
ส่วนบางคนก็อยาก
เราจะแบ่งแป้งเป็นสองก้อนนะคะ
ได้เป็นครู
แล้วเราก็จะขึ้นรูปแป้งโดยพับม้วนริมเข้าในม้วนริมเข้าในแบบนี้
มาถึงตอนนี้ฉันก็ยังไม่รู้ ว่าที่ฉันเป็นอยู่
นี่ก็คือการไล่ลมอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ลาไปดีพอหรือยัง
หลังจากที่เราไล่ลมออกจากแป้งเสร็จแล้วนะคะ แล้วแป้งก็เป็นก้อนรูปกลมแบบนี้
แต่ฉันแค่อยาก
เทน้ำมันใส่ลงไปในตัวแป้งเสร็จแล้วก็คลี่แป้งออกด้านข้างค่ะ
ให้มัน เป็นดังคืนวันที่เคยผ่านพ้น
ให้แป้งเป็นรูปกลมแบบนี้เสร็จแล้วก็ขึ้นรูปค่ะ
แต่ขอให้คน
การขึ้นรูปก็แล้วแต่ใจชอบนะคะ ว่าจะขึ้นรูปแบบไหน
คนทุกคน
หรือใครจะไม่ขึ้นรูปก็ได้ค่ะหลังจากที่เราขึ้นรูปขนมปังเสร็จแล้วนะคะ
ยังอยู่บนถนนความฝันด้วยกัน
เราก็จะพักแป้งเอาไว้ สิบ นาทีค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าการทำขนมปังจะต้องใจเย็นค่ะ เพราะมีการพักแป้งเป็นช่วงๆนะคะ หลังจากที่เราขึ้นรูปแล้วนะคะ พักแป้ง สิบ นาที เสร็จแล้วก่อนที่เราจะอบเราก็จะทาไข่อีกรอบค่ะ การทาไข่จะช่วยให้แป้งขนมปังเหลืองนวลน่ารับประทานค่ะ ขั้นตอนนี้พักแป้ง สิบ นาทีค่ะ หลังจากที่พักแป้งแล้วทาไข่แล้วก็โรยด้วยงานะคะ แล้วก็อบด้วยไฟ สองร้อยสิบ องศานาน สิบ นาทีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ สูตรนี้แป้งนิ่มมากค่ะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดี ขอบคุณที่รับชม Love you bye.